วันนี้ครับเรามาทำอะไรครับ
เรามาแจกครับผม
แจกอะไร
แจกอย่างเดียว
แจกอะไร
แจกแบบฟรีๆ
มันคืออะไรอ่ะ
แจกแบบไม่ยั้งเลย
มันคืออะไรล่ะ
แจกไปให้หมดกันไปทีเดียว
แล้วเหงื่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับผม
iPAN CHANNEL ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับ
แฮ่ อยู่กัน
แขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าโอ้โหเขาเนี่ยมาเป็นแบบแขกรับเชิญประจำ
อย่างกูนี่ยังเรียกว่าแขกรับเชิญอีกเหรอ
เขาเรียกว่าร่วมกันทำคอนเทนต์แล้ว
โอ้โห
เป็นผู้ร่วมก่อตั้งคอนเทนต์
มาถี่พอๆกับเจ้าของห้องเลย
คือมีนายก็ต้องมีแปน
มีแปลงก็ต้อง
มีนาย
แน่
ก็คือต้องอยู่กันน่ะสองคน
อยู่ โบ๊ะบ้าแล้ว
ใช่คือเวลาถามอะไรก็ถามปุ๊บ
ตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปุ๊บปั๊บ
ตอบปั๊บปั๊บปุ๊บ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
เราอยู่ทุ่งสองห้อง
แม่นี่ หัวละไวกันนะ
มันถิ่นกาวไอ้น้อง
ชื่อชุมชนคือ
รวมพัฒนา
เฮ้ยวันนี้ครับเรามาทำอะไรครับ
เรามาแจกครับผม
แจกอะไร
แจกอย่างเดียว
แจกอะไร
แจกแบบฟรีๆ
มันคืออะไรอ่ะ
แจกแบบไม่ยั้งเลย
มันคืออะไรล่ะ
แจกไปให้หมดกันไปทีเดียว
แล้วเหงื่อ
เหงื่อตกเลยแม่งตบน้ำกระจายเลยเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เรามาแจกแบบของกินน่ะ
วันนี้ครับเรามาแจกไก่ทอดชุงมันชิคเก้น
นี่
เป็นไก่ทอดเกาหลีที่โอ้โหอร่อยอร่อยผมเคยกินแล้วพี่เคยกินยัง
คือ เอาจริงยังไม่เคย แต่วันนี้จะแจกไปกินไป
เฮ้ย
เพื่อให้รู้รสชาติเวลาคนมารับเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันกินแล้วรสชาติเป็นยังไงเฮ้ยเดี๋ยวเราการันตีให้
นี่เฮ้ยวิธีการที่จะรู้ว่าไก่ที่อร่อยเนี่ยคือมันมีวิธีการแบบชิมไหมหรือว่ามันมีวิธีการที่แบบเฮ้ยแบบนี้คืออร่อยแบบนี้คืออะไรยังไงมีไหม
มันมีของมันมันต้องดูว่าเป็นอะไรเป็นปีกหรือเป็นน่อง
เหรอ
ต้องดู
ถ้าสมมติเป็นปีก
เป็นปีกก็อยู่ที่ว่าจะปีกซ้ายหรือปีกขวา
เอ๊ะอันนี้ฟุตบอลหรือเปล่า
อ้าวไก่มีสองปีก
อ๋อปีกซ้ายปีกขวา
ต้องปีกซ้ายมันจะรสชาติหวานหน่อย
แล้วก็มีน่อง
มีน่อง
ไอ้ผมถามนิดนึงว่าน่องอะไรคือไม่ค่อยได้พักผ่อน
น่องอะไรไม่ค่อยได้บอกน่องทำงานหนัก
ผิด
น่องอะไร
น่องนอนไม่หลับ
เอ๊ะ
หัวใจแหละกระซับกระซ่าย
แน่นอน
<laughs> แล้วก็เฮฮากันไปอย่างที่บอกไปครับตอนนี้เราอยู่กันที่ชุมชนร่วมพัฒนา
ว่า ครับผม
เขตหลักสี่
นั่นแหละทุ่งสองห้องนี่เอง
แต่ก่อนเนี่ยพี่ก็อยู่แถวนี้เหรอ
คือเมื่อก่อนเราเรียนราชภัฏพระนครไงแล้วก็จะบ้านเพื่อนก็อยู่ในเนี้ยซอยเนี้ยเต็มเลย
เหรอ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เข้าไปหาแล้วตำรวจรวบหมดแล้ว ไม่เหลือใครแล้วเหลือแต่บ้านโล่งๆ
<laughs> วันนี้เหมือนว่าพาพี่นายมาที่แบบว่าชุมชนย่านที่เคยอยู่แล้วก็มาแจกไก่ให้กับพี่น้องประชาชนแถวนี้ด้วย
นี่เขามาลอยคอกันเต็มเลย
รอคอย เดี๋ยวผมจะให้พี่ประกาศแบบเสียงตามสายแบบเรียกเขามาด้วย
ประกาศแบบแสนรักเมืองโคราชแต่ออกเสียงตามสายชุมชน
ลองนะ
เอาดูได้
เดี๋ยวเราไปดูครับว่าแบบพี่น้องประชาชนแถวนี้
ประชาชน ไม่ต้องรีบอากาศมันร้อนแต่น้องก็ต้องทนนะทำงานไปลูกไม่ต้องสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวเรามาดูว่านะครับพี่น้องนะครับชุมชนร่วมพัฒนาจะเป็นยังไงบ้างจะ happy ไหมเวลากินไก่ชุงมัน
happy happy hap ที่นี่ไปปี้ที่บ้านเฮ้ย
ใช่โอ้ย
โอเค
ไป ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่จุดแจกที่1นะครับที่ชุมชนร่วมพัฒนา
ครับผม ใช่วันนี้เราแจกทั้งหมด 4,876 จุด
เอามาจากไหนนักหนาเนี่ย
เขาตั้งใจมาแจกอะ
เราก็จะแจกให้หมดเลย
หมดไส้อะ
วันนี้เรามี3จุดอันนี้คือจุดแรกเดี๋ยวเราจะไปจุดที่2จุดที่3ต่อไป
ครับผมใช่ จุดที่หนึ่งเป็นยังไง
จุดที่1นี่คือไม่เป็นไร
จุดที่สอง
ไม่สะบงเฮ้คนละมุกวะ
คนละอันไปเล่นไปก่อน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้พี่นายแบบว่าเรียกแขกเป็นแบบแสนรักเมืองโคราช
ได้
อ่ะลองดู
กราบสวัสดีมิตรรักทุกท่านชาวทุ่งสองห้อง
นี่
ณแหล่งนี้ที่พักจิต
นี่
ณแหล่งนี้มีมิตรที่ยิ่งใหญ่
นั่น
ณแหล่งนี้มีสุขกว่าที่ใด
นี่
ณแหล่งนี้เรามีไก่แจกทุกท่านเลย
นี่ <laughs> ขายของไปด้วย
ขายของไปด้วย นี่สารโคราชมาน่าแจกไก่ซะแล้ว เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวทุ่งสองห้องชุมชนร่วมพัฒนามาร่วมรับแจกของกันได้ตรงนี้คนใดที่มีคูปอง
คูปอง คูปองอะไรนะ
มีคูปองนะครับก็มาตรงนี้ได้เลยอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยงูกันแล้ว
เอ้ยปล่อยไก่
ปล่อยไก่กันแล้วอันนี้แม่ๆคือมีไก่มีไก่มีคูปองใช่ไหมครับ
คูปองแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
มีคูปองแล้ว เรียบร้อยแล้วนี่เริ่มแจกกันใช่ไหม
ได้เลยฮะ
เริ่มแจกกันนะ
เรียกลูกค้าไป
เอาครับเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะครับใครที่มีคูปองนะครับอยู่ในมือ
ขอบคุณนะครับ 2 ชุด
ก็มารับได้นะครับจุดแจกจุดแรกของพวกเรา
ขอบคุณครับ ตอนนี้จุดแรกนะเราถ่ายเสร็จแล้วนะ
แจกหมดแล้ว
แจกไปแล้วด้วย
เมื่อกี้โดนหอมแก้มด้วย
ใช่คุณแม่ดิ
จริงๆเป็นแฟนเก่าผม
เฮ้ย
สมัยผมมาอยู่แถวนี้แหละ
แล้วตอนนั้นเราก็รุ่นนี้เลยเหรอ
ไม่ผมอย่างนี้แหละแต่ว่าผมแบบตอนนั้นเขาบอกเขาอายุ17ไงนี่ก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าห่างกันประมาณ40 ปี
แล้วตอนเขาแต่งหน้าดิ
เขาก็มาอย่างนี้แหละลูกถุงมาอย่างนี้แหละโอเคคนบ้านๆไง
มันก็บ้านไป
เราชอบผู้หญิงบ้านๆวันนั้นไม่รู้ไงมันมืดอ่ะ
รุ่นแม่แล้วนะน่ะ เหรอ คือคว้าอะไรได้ <laughs> เราก็ทุกอย่าง
ไปก่อน หยอกเล่นหยอกเล่น พูดเล่นพูดเล่น
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปจุดที่2กัน
จุดที่สองเนี่ยคนรออยู่ประมาณ400กว่าคนอันนี้ชุมชนแฟลตรวมพัฒนา
เป็นชุมชนหลังแฟลตร่วมพัฒนา
ร่วมไม่ใช่รวมนะ
ร่วม
ร่วมพัฒนา
ไป
คือแถวนี้ส่วนมากเราใช้มอไซค์ เองต้องเห็นสังเกตเราเดินเนี่ยซอยมันเล็กมาก
เล็ก ซอยเล็กซอยเล็ก
ซอยคับแคบมาก
ครับแคบ
เนี่ยมันจะเป็นคับแคบมาก
คนบ้าอะไรซอยครับแคม
เนี่ยซอยคับแคบแล้วก็แบบเขาจะใช้มอไซค์แต่จริงๆตรงเนี้ยถ้าเดินไปนะ
เล็กลงเล็กลงเล็ก
ไม่ต้องพูดบอกเขาดิ
คุณแม่เขาอยากช่วย
อ๋อโอเคแม่คือตรงซอยเนี้ยกับซอยฝั่งนู้นอ่ะ มันจะไปทะลุถนนฝั่งนู้นเลยถนนใหญ่ฝั่งนู้นเลย
ไอ้แจ้งวัฒนะตรงนั้นนะ เหรอแล้วเส้นไหนที่เราวิ่งหนีคนเขาอะ
สองเส้นนี้เลย
วิ่งหนีทำไม
วิ่งเลยจับกันไง
อ๋อตอนเด็กๆก็มาวิ่งเล่นตรงนี้กัน
เฮ้ย ใช่เพื่อนชอบใส่ชุดสีกากีมาแกล้ง พี่วิ่งไป
เพื่อรับราชการ
ใช่บางทีก็โดดลงน้ำนะท่านนะร้อนๆแล้วแต่ แถวนั้นพี่โดดมาแล้วต้องบอกว่าชุมชนนี้จริงๆนะเขาถึงกันหมดอย่างเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปหาลุงกับป้าที่ผมเคยแบบ คือว้าว
เอ้า
คือ
ทำไมต้องโห่ต้องห้าวกัน
คนแถวนี้ก็อย่างนี้เรียกแต่เขาเรียกนายเห็นไหม
อ๋อเขาจะเฮ้ยห้าวกันอย่างนี้
ว้าวทั้งวัน
ไอ้เฮ้ยก็คือยู
อยู่แล้วบอกเราต้องรีบตอบถ้าไม่ตอบเขาจะว่าเอ้ย
เขาไปแล้ว
เราต้องรีบตอบเดี๋ยวเขาไปไว
อ๋อคือทักกันทีเดียว
ใช่
นาย
ว้าว
อย่างนี้
เอาเลย
เหรอ
ไม่ได้แววนะก็ต้องตะโกนว้าวกลางวันได้
นาย เหรอ แล้วกลางคืน
จะไม่ขานแต่จะแอบดูตรงซอกหน้าต่างว่าใคร
เหรอ
ดูให้ใครมาที่นี่เขาเป็นอย่างนั้นดูใครมาดู มา
สมมติตอนกลางวันนาย
เฮ้ย
เป็นตอนกลางคืนนายอยู่เปล่า
ดูชุดก่อน ดูเสื้อผ้าก่อน ไม่เห็นหน้าไม่ได้แต่ต้องเห็นชุดก่อน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
ไว้หน้าไว้ใจหรือเปล่า
อ้าวถ้าเป็นกางเกงขาสั้นมาเสื้อบอลอย่างเมื่อกี้
อ่ะ
เปิดรับเลย
เปิดรับนะ
เข้ามาเลย
ไม่เอาระนาดมาให้เขา
แต่ถ้าเกิดมีระนาดมาอะไรป้า
มีรางระนาดนะที่บ้านอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อสวัสดีครับอันนี้ท่านสสประจำซอย
น้อง เหรอ
พี่รู้จักทุกคนอ่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยน้องนี่น้องคนนี้
อ๋อนี่คุณประวิตร
ครับก่อนสวัสดีครับ
ประวิตรไหนเนี่ย
วงสว่าง
อ๋อ
บ้านเขาอยู่วงสว่าง
อยู่วงสว่าง
ใช่ <laughs> กูรู้จักทั้งซอยไอ้แปนเดี๋ยวพูดจาขวางหูเดี๋ยวปิดซอยตีมึงเลยเดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ มึงมาโชว์อำนาจซะแล้วมาโชว์อำนาจใหญ่ตรงนี้ซะแล้ว
พี่บอกแต่วันที่เองโทรมาแล้วว่าถ้าเกิดมาแจกของแถวนี้นะคือถิ่นพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไม่ต้องพูด
ฮัลโหลครับ
ครับผม
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชุมชนหลังแฟลตร่วมพัฒนานะครับ
ประธา น
ประ
ก่อนอื่นก็
ชุมชน
ธานกำลังประกาศ
ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ใช้เสียงตามสายต้องขออภัยชุมชน
ให้มารับของแจก ใช่
ข้างเคียงด้วยนะครับ
อุ้ย ทรงผมคือเท่อะจ้าบมาก
อันนี้เขาเรียกทรงสาวทรงแบบสาวสะกิดแม่
สะกิดแม่ไง
บอกแม่แม่ดูนี่นะให้ตัดผมทรงอะไรแน่
สองชุดนะจ๊ะ
มุกกูหายเลยเมื่อกี้
จุดนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะฝากของไว้แล้วก็สามารถที่จะมาเดิน
หมดครับผม มาเอาได้
มารับได้อีกนะครับ
เดี๋ยวจะมีคนเฝ้าจนถึงตี 5รับกันได้ตลอด
นี่เพิ่ง10 โมง 11 โมง
ไม่เขาเจ้าของบ้านเขาเฝ้าให้ไงแต่วันนั้นเราก่อน
24 ชั่วโมงเลยเหรอ
ที่นี่ไม่มีวันนอนเขาอยู่ทำงานตลอดจะมีคนผลัดเวรกันเดินกลางวันเขานอนไงกลางคืนเขาจะออกทำงานที่นี่เขาเป็นอย่างนี้
ไปครับ
ไปที่ต่อไปใช่ไหม
ครับ
โอเค
เอาล่ะครับโอ้โห
มึงเป็นอะไรกับพี่น้องพี่คนนั้นมา
ทำไม
เอ้ยพาเขามาเน้นครับมาแจกมึงอ้าวเหรอครับทำไมวะ
อันนั้นพี่อาร์ตอยู่อีกช่องหนึ่งช่องเอาดิ
แล้วไม่ใช่ทำไมเมื่อกี้แรกแปลงเปิดกับพี่แปลงก็ไม่เป็นอย่างนี้นะ
ไม่ได้ดูสนุกสนานไง
โอเค
ลองดู3 2 1เอาล่ะ
เอาละครับวันนี้นะฮะเราก็เสร็จภารกิจ
แหกปากแหกคอวันนี้ภารกิจของเราในการที่มาแจกไก่ CM Chicken
สำเร็จแล้ว
สำเร็จเรียบร้อย
โอ้บอกว่า
ว่าไงอาจารย์ดู
คือว่าจริงๆโอ้โหเราต้องกินหลานมากๆเลยนะแล้วหลานนี่โอ้โหน่ารักทุกคนเลยโอ้โหแต่บางคนก็แบบว่ามาขอถ่ายรูปอาจารย์อะไรเงี้ยแต่ว่าแบบดึงกระชากจ้าโอ้โหบ้าบอจริงติ๊งต้องเลยคุณโอ้โหจริงๆเชียว
วันนี้นะครับขอบคุณพี่นายมากๆเลยนะครับที่มาช่วยแบบว่าช่วยเราแจกไก่ครั้งหน้าคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไร โดยเฉพาะคลิปของเราแปนนายแปนนายนายแปนจะให้เราไปทำอะไรหรือจะให้เราไปทำอะไรที่ไหน
ได้
มีหลายคนบอกว่าอยากให้ไปตลาดโน้นอยากให้ไปเจอแม่ๆนู่นนี่นั่นพิมพ์กันมาได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดให้
ไปแม่เจอแม่อะไรที่เขาพิมพ์มาบ้างอะ
ก็เจอแม่ติ๋มเชียง
ทิ้งตุ้งเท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 งตุ้งตุ้ง
ผมเข้าใจอะเวลาที่ตอนที่พี่จะร้องลิเกแล้วผมทำเป็นตะโพนอะแล้วมันหนุกหูอะมัน <laughs> ผมเข้าใจแล้วว่าวันนี้มันเป็นยังไงความรู้สึกมันเป็นยังไง
เองพูดเหมือนพี่มาเอาคืนอะพี่ไม่ใช่พี่สนุกของพี่
คือผมก็มีแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำบางแม่บางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรันเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่บุงอาหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่
ดู ดู ดูแจกดูดูดู ดู ดูดู ดูดูดู
แม่ผมด้วยไอ้สัตว์ เสียงดังจริง
วันนี้ตู้ดังไปหน่อย เครื่องเสียงมาเต็มที่
ไอ้ลำโพงแตกด้วย
โอ้แตก
วันนี้ขอบคุณพี่นายมากเลยคลิปหน้าเจอกันอย่าลืมครับกด Subscribe กันด้วย iPAN Channel และอย่าลืมช่องของพี่นาย
ครับผม นาย Channel Family ครับฝากไว้ด้วย
นี่ฝากไว้ด้วยตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณสัก10 กว่าคนแล้ว
17 คน
17 คน
17 คนครึ่ง อีกครึ่งเป็นคนแคะ
วันนี้พี่มาแล้วเดี๋ยวขากลับพี่กลับไงไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่รู้รถพี่จอดไกลด้วย
ผมติดต่อรถมาให้พี่แล้ว
จริงป่ะ
ใช่
อ๋อดีอันนี้ให้เขาขับไปส่งที่รถเลยใช่ป่ะ
นี่ ใช่เดี๋ยวให้ไปอยู่กับเขาเลยแล้วเขาจะดูแลพี่เอง
ทั้งวันวันนี้
ทั้ง ตลอดปีตลอดไป
เฮ้ย
ไป
ทำไมใจดียังวะ
นี่เองนะเป็นคนที่แบบพาพี่นะไปนู่นไปนี่ไป นี่เลย
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
นี่ไงรถตำรวจ
โอ้ยสัตว์เดี๋ยวย่ำหน้าแม่งเลย
ฮะ
เนี่ย
ก็ผมพารถตำรวจมาเพราะพี่เนี่ยเดินอยู่ในชุมชนแล้วพี่ก็เดินเหมือนแบบเดินเหมือนหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราหาอะไร
หาของกลางอะดิ
ของกลางอะไรเนี่ย
ของกลางที่หล่นจะเป็นของกูเว้ย
วันๆทำไมไม่หลับไม่นอน
โอ้ยขี่กูม่วงให้กูง่วงได้ไงเฮ้ย
เออ
โอ้เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้ว นี่ระเบิดเข้าร่างกูไหมเนี่ย มึงให้กูเป็นใครมั่งอาจารย์ดูมั่งนะเบิดมั่งจนคนจะไม่จำตัวตนกูแล้วเนี่ยไอ้แปน
ไป
แท้
เดี๋ยวผมเอารถตำรวจไปส่ง